ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปยังมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้เตรียมแปลงผักเสร็จแล้ว เรามาเพาะเมล็ดผักชีกันค่ะทุกคน เริ่มต้นกันด้วยการหว่านปุ๋ยค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ เป็นปุ๋ยเคมีค่ะ สูตร สิบห้า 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 นั่นเอง เราจะทำการหว่านให้ทั่วแปลง เป็นการทำแปลงที่ง่ายมาก ปลูกผักชีที่ง่ายที่สุด ไม่มีใครทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราทำแบบนี้ค่ะ เพราะมันง่ายค่ะ ก็จะทำการหว่านไปจนหมดแปลงจ้า เมื่อเราหว่านปุ๋ยเคมีเสร็จแล้ว เรามาต่อกันด้วยปุ๋ยขี้วัวค่ะ ปุ๋ยขี้วัวก็จะทำการหว่านให้ทั่วแปลงเช่นเดียวกันจ้า หว่านปุ๋ยทั้งสองชนิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมล็ดผักชีที่เราเตรียมไว้ก็นำมาหว่านเลยค่ะ เมล็ดผักชีนี้นะคะ เราซื้อได้จากร้านเกษตรทั่วไปเลยค่ะ เมล็ดผักชีแบบนี้นะคะ จะปลูกง่ายขึ้นง่ายนะคะ แล้วก็ลำต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ ดูแลง่ายมากค่ะทุกคน ทำการหว่านให้ทั่วแปลงเลย ขั้นตอนต่อไปที่เราทำก็คือการนำดินที่เราผสมไว้ครั้งก่อนนะคะ เป็นขุยมะพร้าวดิน และก็ขี้วัวนะคะ ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองค่ะ มาหว่านกลบเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดของเขาเนี่ยกระเด็นนั่นเองค่ะ ก็จะกลบกลบกลบบางๆนะคะ ไม่ได้กลบหนานะ
ให้คนลอยกระทงก่อน เดี๋ยวจะเพาะใหม่อีก อันนี้ผักชี เอาไปปลูกตรงไหน ฝั่งนู้นนะปลูกได้
อีกหนึ่งขั้นตอนที่มีความสำคัญในการรักษาความชื้นให้กับเมล็ดผักของเรา นั่นคือการคลุมฟาง เราจะคลุมแบบนี้ให้ทั่วแปลงเลยค่ะ รักษาความชื้นในดินได้ดีมากเลย ทำให้เมล็ดพันธุ์ของเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้อัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์จึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจ้า เมื่อคลุมฟางเสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่ม เราจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ รอดูการเจริญเติบโตของเขา ท่านใดที่มีไอเดียการปลูกผักแบบง่ายๆ มาแชร์และแบ่งปันกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย